พูดก่อนอย่าเพิ่งเผลอ15 16ยังผูกปกครองเธอ อย่าหลงระเริงนึกถึงตัวเรา บางคนก็ตายอายุเขาได้15เราอย่าเพิ่งไปว่าคนแก่คนเฒ่า มีใช่ของเที่ยงจะเป็นเสียตัวเรา เมื่อผ่านถึงคราวก็ต้องเข้าของเธอ แม่ตีเป็นครูผู้สอนแต่ตอนต้น แม่ตีกา สาริกรรมเป็นคนทรงพรหมวิหาร แม่ตีกาสาริกรรมมีเมตตากรุณามุทิตาการ แม่ตีกาสาริกรรมจึงมีญาณอุเบกขาเป็นอารมณ์ แม่ตีเปรียบเหมือนแม่พระอันสูงส่ง แม่ตีกาสาริกรรมรักบุตรธิดาไม่ถือโก แม่จีรักลูกบุตรวิจิตรชื่นชม แม่ตรีกาสาริกาจึงส่งจดหมายสิทธิในเรือน ลูกคนไหนที่จะถือลูกแม่ แล้วก็ถามลูก ขอตะเกียงเตรียมให้เรียบร้อยลูก ญาติโยมทุกท่านเมื่อเจ้าภาพต้อนรับไม่ทั่วถึงก็ขออภัย